เอาค่ะพี่น้อง มาตามต่อคอหวยลาวของเพชรเมืองจันทร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพชรเมืองจันทร์งวดที่แล้วบ่ได้ลง อ้าว รอบนี้วันศุกร์ที่ 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา เพชรเมืองจันทร์ เอา ห้า นอหนูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คือสิเป็นหวัดแท้น้อ คอหวยลาวห้ามพลาดเด้อค่ะพี่น้อง เพชรเมืองจันทร์ วิ่งรูด เอา ชุดห้าตัว ชุดห้าตัววิน ห้าตัววิน 10 4 5 3 ชุดห้าตัววินเด้อพี่น้องเด้อ มาก็มาชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวมี 7 1 6 0 9 5 5 0 บัดนี้ก็ 06 84 5041 5041 พี่น้อง บัดนี้ก็มา 8495 4131 อันนี้คือชุดสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดสี่ตัว มาชุดสองตัวบัดนี้ สองตัว 71 41 06 31 84 95 แล้วก็ 50 วงกลมตัวใด วงกลม 06 กับ 50 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับชุดสองตัวของเพชรเมืองจันทร์ ลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง เอามาชุดสามตัวมีจักหางอยู่นี่ ชุดสามตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหาง ชุดสามตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไม้บรรทัดอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ สำหรับชุดสองตัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดสองตัวของเพชรเมืองจันทร์ เพชรเมืองจันทร์มีครบชุดฮอดห้าตัว สี่ตัว สามตัว แล้วก็มาสองตัว มาชุดสามตัวมีหยัง 041 311 311 เด้อค่ะพี่น้องนี่เด้อ 313 106 684 495 550 อ่ะ พี่น้อง เพชรเมืองจันทร์วงกลมที่ตัวใด อ่ะ อันนี้ 1 เด้อค่ะพี่น้อง นี่เลข 1 เด้อค่ะ 313 เอาค่ะพี่น้อง สำหรับเพชรเมืองจันทร์ ลาวพัฒนา มาครบชุดฮอดห้าตัว ห้าตัวฮอดสองตัวเด้อค่ะพี่น้อง ฮอด เอาเลขวิ่งเพิ่นนั่น เลขวิ่งเพิ่นวิ่ง เพิ่นวิ่งแล่นนั่น เพิ่นวิ่งเพิ่นแล่นนั่นคือ 0 กับ 1 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่ง 0 กับ 1 เอาพี่น้อง ตัววิ่งตัวแล่นคือ 0 กับ 1 อยู่เทิงๆ พี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ วิ่งแล่นรูดนี่คือ 0 กับ 1 จับคู่ชุดห้าตัว 10453 ชุดสี่ตัว 7106 5 โอ้ 9550 0684 5014 โอ้ 5041 8495 4131 อ่ะ ระวังชุดสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้มาชุดสามตัวบาดนี้ ชุดสามตัวมี 041 131 106 684 495 550 วงกลม 550 กับ 106 ส่วนสองตัวบาดนี้ 714106 318495 05 วงกลม 06 กับ 50 เด้อค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอค่ะ สำหรับเพชรเมืองจันทร์ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพชรเมืองจันทร์ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ